คดีนี้ไปดูตำรวจขาล็อกสายย่อยิ่งย่อยิ่งใหญ่
สวัสดีครับผมดาบตำรวจสุรักษ์จันหารตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกขามมีรถจอดอยู่คนขับไม่อยู่ก็เลยล็อกล้อไว้
คุณตำรวจตรวจอยู่ตามปกติก็เจอนี่เข้าครับ อ้าวจอดรถไอ้ที่ห้ามจอดงี้ก็โดนเด้
จอดได้ที่ห้ามจอดอีกแล้วจอดขาวแดง
อ่ะล็อกล้อสิครับท่าน
โอ้ยไม่ถนัดเลยเว้ย
อ้าวอุ้ยไม่ถนัดไม่ถนัด ว้ายเป้าแตกโอ้ยโอ้แตกยับหัวจรดท้ายเลยหน้าจรดหลังไม่สามารถรักษารูปทรงเดิมๆได้เลยครับ
คุณตำรวจ
โอ้ยนั่งทับไปก่อนทับไปก่อนโอ้ยมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมมาพอดีทันคุณตำรวจปลดล้อผมนะปลดล้อผมนะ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 
ไม่ได้ไม่ได้ไปเสียค่าปรับ
อุ้ยนะคุณตำรวจนะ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 
ไม่เอาอย่ามายุ่งค่ะไปเสียค่าปรับเลยไป
นะนะคุณตำรวจนะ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 ปลดล้อผมนะ
เอาบังไว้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 บังดีๆไอ้นี่ก็ถามอยู่ได้ดูเหอะขาดขนาดเนี้ยโอ้โหต้อง
นะปลดล้อผมนะคุณตำรวจนะนะนะไปเสียค่าปรับรีบไปนะ ตำรวจเป้าขาด
ใครเป้าขาด
ตำรวจเป้าขาด
โอ้ยตำรวจเป้าขาดมาเลยเลยเว้ย
โอ้ย
ตำรวจเป้าขาดรูเบลอเลยว่ะมาดูกันมาดูเลยเดี๋ยวเป้าขาด
เฮ้ย เอาเรียกคนมาดูอีกหมดแล้วหมดเลยโอ้ยปฏิบัติการล็อกล้อครั้งนี้ขาดทุนยันขายหน้าไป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 รีบไป โอ้นั่นเปิดอ้าหนักเลยวิ่เก็บตังค์ซื้อรถเถอะเวลาเป้าขาดขนาดนี้จะได้ไม่ต้องมาค่อมๆแล้วมันอ้าอายเข้า
พอช่วงกำลังล็อกล้อเนี่ยก็ก้มลงปุ๊บเสียงปุ๊บเป้าแตกเมื่อเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างหลังมองเห็นหมดก็เลยอายก็นั่งอยู่ข้างๆรถก็เจ้าของรถเขาก็มาพอดีตำรวจไปแล้วครับไปแล้วครับไม่เป็นไรผมมาสั่งล็อกล้อไว้ก่อนยังไม่เสียค่าปรับนะคนขับก็ขออย่างนั้นแหละแล้วค่อยๆถอยถอยถอยหลังอ้อมรถมาแล้วก็มานั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์
คุณตำรวจดังใหญ่แล้วดังแควกอ่ะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุลักษณ์จันหารผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องล็อกล้อเป้าแตก